ตัวเอง นั่นก็เป็นสรณะแก่ใจตัวเองแล้วประพฤติปฏิบัติให้ได้ มันก็มีความสุข เหมือนผมอย่างเงี้ยหลวงพ่อผมอยู่ในเพศฆราวาสเนี่ย ผมมีลูกมีเมีย ผมมีความสุข เพราะผมไม่ผิดศีล ผมไม่มีศีลข้อใดผิดเลย ผมไม่เคยคดโกงใคร ผมไม่เคย ไร้สัจจะ ผมไม่ประพฤติผิดในกาม ผมไม่ประพฤติในเรื่องแอลกอฮอล์เมาเหล้า กินยาเล่นยาเล่นของไม่มีใช่ไหมฮะผม ผมก็มีความสุข ภรรยาก็มีความสุข ลูกก็มีความสุข เพราะเราอยู่ในศีลห้ากันทั้งครอบครัว บอกลูกศิษย์ลูกหาผมที่วัดเหมือนกันนะ ผมสอนนั่นก็คือ สอนมาตลอดเวลานะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปี สอนทุกรุ่น นั่นคือการให้รักษาศีลห้าคนที่เหล้าติดเหล้ายกตัวอย่างให้เห็นนะแก้ไขตัวเองได้ ก็หลุดพ้นได้ เห็นไหมจากคนไม่ดีมาสู่คนดีได้ ดังนั้นลูกศิษย์ที่วัดผมเนี่ยส่วนใหญ่ ไร้การศึกษาเป็นคนที่ยาติดเหล้าเป็นคนไม่ดี มาอยู่วัดกลายเป็นคนดีหมด สังคม ไม่เอา มีบางคนนี่เมากิ้ง ชีวิตตัวเองเมาทั้งวัน เหมือนคนตกแบบ คนที่มันไม่มีใครเอาอะนอนตรงนู้นนอนตรงนี้กินเหล้าเมา มีแต่เรื่อง ผมไปเอามันมาขุดมา เดี๋ยวนี้เป็นหัวหน้าฝ่ายสวนผม เห็นไหมมันกลายเป็นคนที่แบบเปลี่ยนเลย แค่มันรักษาศีลห้าเท่านั้นชีวิตมันเปลี่ยน
นี่แสดงว่าอาจารย์ทำคนไม่มีศีลให้มีศีล
หลวงพ่อ ถูกต้อง
แล้วทำให้เกิดความสุข
ถูกต้องนี่คือหน้าที่ผม
สุดยอดอาจารย์
หน้าที่ผมไม่ใช่สร้างวัดอย่างเดียว
สุดยอด
แต่ต้องทำให้คนลูกศิษย์ผมทุกคนเนี่ย ให้มันห่างจาก ศีลพ้นศีลห้าเนี่ยความผิดทางศีลห้ามันต้องห่าง อย่างน้อยให้มันเบาบางลง ฝึกให้มันเบาบางลงสุดท้ายก็ครบศีลห้า
ใช่
ที่วัดเราเนี่ยมีเข้าพรรษานะ หยุดเหล้าเข้าพรรษา ลูกศิษย์ผมทุกคนนะที่มีติดติดเหล้าอยู่ที่มีกินบ้าง แต่ว่าพรรษาปั๊บหยุดหมดนะ หยุดหมดแล้วผมให้รางวัล ทุกปีมาอย่างนี้ จนกระทั่งบางบางคนไม่เอาเลย ไม่กินอีกเลย เห็นไหม หยุดหยุดเหล้าเข้าพรรษา พอหยุดแล้วเลิกเลยก็มีเยอะแยะนะเนี่ยอันนี้ดี
สรุปแล้วคณะกรรมการทุกท่านนะวันนี้เรามาพบอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยอาจารย์เฉลิมชัยเป็นต้นแบบเป็นประทัดฐานในการทำให้สาธุชนได้มีศีลแต่ศีลสองข้อที่อาจารย์จะเน้นที่สุดในที่นี้คือศีลข้อที่สามกับศีลข้อที่ห้า
ใช่
ทุกคนต้องมีศีลหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จวัดปากน้ำท่านบอกว่าเป็นมนุษย์ควรมีศีลห้าข้อแต่ถ้ารักษาไม่ครบห้าข้อรักษาข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับใช่ใช่หลวงพ่อใช่ใช่ใช่หลวงพ่อ
เนี่ยสุดยอดเพราะฉะนั้นวันนี้คณะกรรมการต้องขอบคุณอาจารย์เฉลิมชัยเป็นอย่างยิ่งนะ
ครับ ครับครับหลวงพ่อครับครับครับ
ท่านประธานมีอะไรคุยกับท่านนิดหนึ่ง
อ่าเดี๋ยว ขอให้สาธุแล้วก็สวดสัพเพสาธุสามครั้งนะ
อ่า
สา
สา
ธุ สาธุ สาธุ พุทธาภราปตาปเจก นันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพะโส
สำเร็จสำเร็จ
ไปลืมไปเอาละคุณเนอะ
ครับ